อ้าวน่ากินมากนะ นี่อันนี้ แม่นี่เขาเรียกอะไรนะแม่ เพี้ยนี่อันนี้ต้มเพี้ยนะ อันนี้เป็นต้มเนื้อเนื้อเปื่อยนะ น่ากินมาก ลาบสอง นี่สวัสดีครับคุณแม่ครับ อันนี้อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่านี่ทำลาบค่ะ
อันนี้ทำลาบเนาะนี่ เป็นลาบเนื้อ
ลาบเนื้อค่ะ
โอ้น่ากินมากนะเนื้อสดๆเลยนะ
ครับ เดี๋ยวเราข้างในก่อนนะคะ
เอานะแม่นะใช่ไหม นี่ น่ากินมากนะ อันนี้เป็นลาบเลือดนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ลาบเลือดที่นี่ขายเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ค่ะ
นี่ เขาบอกว่าร้านนี้แซ่บมากนะ
จ้าให้หนูค่ะ ต้มมะเขืออย่างนี้ อ๋อต้มมะเขือทำนะคะ เนี่ย จะเอา ค่ะ เนี่ย อันเพิ่งมาไปเลยไป ก้อยก้อยมีเลือดสอง เกือบเออลงมา เกือบเกือบมาล่ะ เอาคนว่าจะส่งว่ามันเอาไปเอามือเลย ตามนี่บ้านส่งไปเด้อ จะส่งจะบาท มาไม่ได้จะโก เอามันก็นี่ได้มันก็นี่ยัดเข้าไปในลายก็ดี จะไปนู่นเลย ของร้ายนู่นเลย
อันนี้จะเป็นช่วงไหนของมันนะพี่
อันนี้เหร
ใช่
อย่านี่เครื่องใดเครื่องย่า อันนี้เป็นช่วงใดของเนื้อ ต้มนี่ไหม
ข้างใน
เครื่องในอ๋อ
ผักน้ำ
ครับ
ปากน้ำ นี่ปากน้ำ
ก็มันเป็ดนะ ยิ่งขนาดลูก ยิ่งขนาดลูกเออยิ่งขนาดลูก
เอาให้หลวงพ่อดู
ตายตามเลย ยิ่งของตาม ยิ่งเจ้าของ ยิ่งเมียแล้วก็ยิ่งเจ้าของ ตายแล้วลูกเห็นหนาวเห็นพ่อกับแม่ยิ่งกันตายตั้งหนาวโอ้ตาย ลูกชีวิตลูกจะอยู่จังไหนต่อไป อันนี้ก็ไม่เลือดนะ
อันนี้ไม่เลือด
ไม่เลือดนะครับไม่เลือดนะ ไม่เลือดนะ ผัก
ผักสดๆเลยนะ
หอมยังไม่มีเลย น่าสงสารบ่ หาแมงวัน เดี๋ยวเปิดดู
เข้าไปดูใน YouTube ได้
อะไรนะ
YouTube YouTube อะครับก๊อฟ
นั่นแหละมัน
ก๊อฟ Street
ก๊อปสปีดบูท
Street Street Food Food
อืม
นี่อันนี้เป็นเนื้อนะ
ครับ
ก้อยเนื้อ
อืม
น่ากินมาก
สปีดบูท
จานละเจ็ดสิบบาทเนาะคุณแม่
เจ็ดสิบค่ะ
ก้อยเนื้อ
อ่านี่ก็ไม่เลือดเนาะสอง
อันนี้ไม่เลือด
แล้วก็เลือด
อันนี้จะใส่เลือดนะ ก้อยใส่เลือดบางคนก็ไม่ชอบเลือดก็สั่งได้เนาะนะครับเนาะ
ได้ อัพลง YouTube เขามีช่องของเขา จะลงหลายช่องเลยละไล่แต่ว่าดัง รอบก้อนก็ออกทีวีไม่ได้ดังอยู่หลายรอบแล้วเจ้า
อันนี้จะแบบใส่เลือด
พวกไอ้รายการอาหารขนาดกินเขายังกินในโลกเห็นเลยนะนาง กินกินออกทีวีนี่ก็ได้ตังค์เด้อไปออก YouTube นี่ก็ได้ตังค์เด้อ
อันนี้จะเป็นลาบอะครับ
ลาบเลือดลาบสุกค่ะไปแล้ว
ลาบลาบสุกเนาะ
เล่นแล้วไปแล้ว เจียวใส่นั่นนั่ง
ย่างงามเลย
ต้ม ครับผม
จานนี้ก็เจ็ดสิบบาทกันนะแม่เนาะ
เจ็ดสิบบาทครับ
น่ากินมาก ชื่อร้านอะไรนะแม่ชื่อร้านที่นะ
ร้านแม่นางค่ะ
ร้านแม่นางนะอยู่ อำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอ อำเภอเมืองเนาะจังหวัดขอนแก่นนะหมู่บ้านสะอาดใช่ไหม นี่
ส่วนมากเขาจะเลี้ยงลาบ
อยู่ติดถนนเลยนะ
ลาบก้อยทำเองอะค่ะ
อะไรนะแม่
เขาจะเรียกร้านลาบก้อยทำเอง
ร้านลาบก้อยทำเองนะ
ของเจนางกอไผ่ลาบ
ของเจนาง นี่นะบริเวณร้านนะก็มีที่นั่งนะ โอ้ บริเวณร้านนี่ร่มรื่นมากนะกว้าง นั่งสบายนะ
ต้มมันสองโมง
บีบแกพี่ปีดพ่อบีบแกว่าลูกมาเอา ของพวกมันต้องอม ดีใจกับพวกน้องจ้า
อันนี้เขาจะไว้เป็นทำพวกต้มนะพี่เนาะ หั่นไว้อย่างนี้นะไว้ทำต้ม
ข้าวเหนียวนี่เอาปะครับ เอาครับครับ เป็นน้ำไม่ยังไปครับ
ต้มที่นี่ขายเท่าไหร่นะพี่ถ้วยเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
ถ้วยละเจ็ดสิบบาทนะ
เดี๋ยวต้มเนาะ
โอ้ เยอะมากนะ ที่นี่ที่นี่เมนูแนะนำมีอะไรบ้างที่นี่
ไปชุค่ะ
ซอยจุ๊ป่ะครับ เสือร้องไห้ยังไม่มีใช่ป่ะ
ครับยังไม่ย่าง
พี่แม่นุ่มคือเงินงามเลยแม่นุ่ม
หืม
ไม่คนหลานเราเลยพี่เจ้า
ซุป อ้าวน่ากินมากนะ อู้เป็นตาแซ่บ
อืม เอาต้มเสร็จแล้วครับ
ต้มเสร็จแล้ว อืม
ต้มมันก็มีแต่เครื่องอ่ะ
ให้เนาะ นี่กับไส้ย่าง จะหมัก
เจ้าครับอ๋อหนู
วันนี้มาแต่เช้า
แมนครับอันนี้แจ๋วเด้อ แจ๋วสางข้าวเหนียวมีแล้วเนาะ เอาครับ ได้จานในซอยไหมลูก ครับ นี่ย่าเอาไปนั่งครับ เป็นยังครับ เอาเจลด้วย มาเลยถั่ว
มาจัดสวยๆเด้อถ่ายรูปเด้อจัดสวยๆเด้อนี่ หันมาทางนี้ ไม่ยังลิขสิทธิ์เหรอ